อันนี้ครับสนามบินเล็กหลังวัดดอนตะอิดนะอันนี้ เปิดสนามบินใหม่นะครับ จะจุดพลุกันแล้ว อันนี้นะครับ เปิดสนามบินเล็ก หลังวัดดอน เป็นอย่างอลังการนะครับ สนามบินนี้ โอเคครับ ตุ้มโอ้โหสุดยอด เปิดอย่างเป็นทางการนะครับ เปิดตัว สนามบินเล็ก หลังวัดดอน ไม่ได้หรอก ถ้ามีริบบิ้นก็จะตัดริบบิ้นด้วยนะครับ ดีไม่มีริบบิ้น เอาเลิกเอาชัยนะวันนี้ นี่ ในเนื่องจากฝนตกมาหลายวันไม่ได้บิน <laughs> ยาก็เริ่มยาวอีกแล้ว รันเวย์หน้าบินนะครับ บรรยากาศดี มิตรที่ดีอบอุ่นนะครับที่นี่ บินกันอย่างพี่น้อง อันนี้มีหางบัตรเหรอ
นะ
<laughs> หางพลุ
ดูเลข
อันนี้เลขนะครับ เพื่อพี่น้อง อันนี้ไม่ได้เป็นการใบ้หวยหรืออะไรนะ เอาแล้วแต่วิทยาทานแต่ละท่าน เพื่ออาจจะปังเฮงขึ้นมา <laughs> เนาะลองดู เลขครับ899แล้วก็ล่าง27
เลขไม่เลย
สำเร็จทุกเรื่องโอ้โหเลขดีครับเลขเด็ด
ถ้ามาที่หา
ปังปังเฮงเฮงๆครับงวดนี้ จะถูกจะแพงให้ส้มไว้ก่อนนะอันนี้ <laughs> ต้องส้มไว้ก่อน
ไม่คลิปเลยนะ
เขียวสะอื้นส้มหลอนครับอันนี้ แดงระวังเหรอแรงระแวง โอเคครับผมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมคลิปของผม ชอบก็กดไลค์ใช้กดแชร์นะครับ โอ้รีแท็กดีจัด